สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 5 เดือน 7 ปี 67 ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็จะได้มาจัดโปรครืนแขวน 41 บ่วงนะฮะ แถมลังเก็บ 1 อัน แถมกระดิ่ง 1 อัน รอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน 260 บาทครับผม นี่ฮะ คือราคาที่ทางค่ายได้นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกัน 1 ชุด 260 บาทนะ เป็นโปรใหม่ๆครับผม ที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์นำมาเปิดขายกันตามวันที่ครับผมนะ สำหรับท่านใดที่ตามหาอุปกรณ์ดักนกกวัก ดักนกอีลุ่ม ได้ชมรายละเอียดก็สั่งกันมาได้ครับผม 0927635570 หรือทักเฟซทักไลน์แล้วผมพิมพ์รายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับนะฮะ เพื่อความชัดเจนกับทางค่ายก็นำมาเปิดขายกันตามวันที่ครับผมนะฮะ ที่หายไปก็บ่ค่อยได้ลงกับงานหลายครับผม ก็ยังบ่ได้ถ่ายคลิปลงฮะ ช่วงไหนว่างก็ได้ถ่ายให้เบิ่งให้ชมกันตามวันที่ สำหรับท่านใดที่ตามหาก็เบิ่งรายละเอียดครับผม มักชอบก็ทักกันเข้ามาได้ครับ ส่วนครืนแขวนเป็นขนาด 4.5 นิ้วครับผม 4.5 นิ้ว ห่วงทองเหลืองสาย PE ตามคลิปตามวิดีโอที่ได้เห็นกันแหละครับผม ก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ